นิทานผ่านธรรมะ เรื่อง คลื่นน้ำกับชายหาด ชายหาดแก้วใสตั้งอยู่ริมทะเลฟ้าใสในวันหนึ่ง เขาตื่นขึ้นมาด้วยความรำคาญ เพราะคลื่นน้ำใสๆกำลังซัดเข้ามาถูตัวเขาเบาๆ เหมือนทุกวันที่ผ่านมา อ้า เจ็บจังเลย ชายหาดแก้วใสร้องออกมา เมื่อคลื่นน้ำซัดเข้ามาแรงกว่าปกติ ทำไมเธอต้องมากวนใจฉันทุกวันล่ะ คลื่นน้ำใสๆ คลื่นน้ำใสๆได้ยินเสียงบ่นของเพื่อนชายหาด จึงหยุดการเคลื่อนไหว แล้วถามด้วยเสียงนุ่มนวล เกิดอะไรขึ้นหรือแก้วใส ฉันทำอะไรผิดหรือเปล่า เธอทำให้ฉันเจ็บปวดทุกวันไงล่ะ ชายหาดแก้วใสตอบด้วยเสียงงอน เธอซัดเข้ามาถูตัวฉัน ทำให้ทรายของฉันหลุดหายไปเรื่อยๆ แล้วยังทำให้ฉันต้องเปียกชื้นอยู่ตลอดเวลา คลื่นน้ำใสๆ นิ่งไปครู่หนึ่ง เธอไม่เคยรู้เลยว่าแก้วใสรู้สึกแบบนี้ แต่ฉันไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเธอนะ แก้วใส ฉันแค่อยากมาเยี่ยมเธอทุกวันเท่านั้นเอง เยี่ยมงั้นหรอ แก้วใสพูดด้วยเสียงเศร้า แต่ทำไมฉันถึงรู้สึกเจ็บปวดล่ะ ทุกครั้งที่เธอมา ฉันก็รู้สึกไม่สบาย ทรายของฉันถูกพัดพาไปเรื่อยๆ คลื่นน้ำใสๆ ฟังแล้วรู้สึกเศร้าใจมาก เธอไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งที่เธอทำจะทำให้เพื่อนรู้สึกแย่ ขอโทษนะ แก้วใส ฉันไม่ได้ตั้งใจ ชายหาดแก้วใสเห็นคลื่นน้ำเศร้าจึงรู้สึกผิดที่พูดหนักไป แต่เขาก็ยังคิดว่าสิ่งที่คลื่นน้ำทำไม่ดีจริงๆ ฉันไม่โกรธเธอหรอก แต่ฉันแค่อยากให้เธอเข้าใจว่าฉันรู้สึกยังไง ฉันเข้าใจแล้ว คลื่นน้ำใสๆพูดเบาๆ แต่ขอให้ฉันอธิบายบางอย่างได้ไหม สิ่งที่ฉันทำอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิดนะ แก้วใสเงี่ยหูฟัง เขาอยากรู้ว่าคลื่นน้ำจะอธิบายอย่างไร พรุ่งนี้ฉันจะพาเธอดูบางอย่าง คลื่นน้ำใสๆพูดด้วยเสียงอ่อนโยน แล้วเธอจะเข้าใจว่าฉันทำอะไรจริงๆ ชายหาดแก้วใสพยักหน้ารับ เขาอยากรู้ว่าคลื่นน้ำจะแสดงอะไรให้เขาดู สิ่งที่จะทำให้เขาเข้าใจความจริงที่แท้จริง เช้าวันใหม่มาถึง ชายหาดแก้วใสตื่นขึ้นมาด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาอยากรู้ว่าคลื่นน้ำใสๆจะแสดงอะไรให้เขาดู แก้วใส ลองมองดูตัวเธอสิ คลื่นน้ำใส ๆ พูดเบา ๆ ขณะที่เธอซัดเข้ามาอย่างแผ่วเบา ชายหาดแก้วใสมองลงดูตัวเอง แต่เขาไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลง ฉันเห็นแต่ทรายเหมือนเดิมนะ ลองดูให้ดีกว่านั้นสิ คลื่นน้ำใส ๆ พูดด้วยเสียงใส ๆ เมื่อวานฉันได้พาสิ่งดีๆ มาฝากเธอแล้ว แก้วใสมองดูตัวเองอีกครั้งอย่างระมัดระวัง เขาเริ่มสังเกตเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มีเปลือกหอยสีชมพูเล็กๆ วางอยู่บนตัวเขา นี่คือ แก้วใสพูดด้วยความประหลาดใจ เปลือกหอยสวยๆ ที่ฉันพามาจากใต้ท้องทะเลลึก คลื่นน้ำอธิบายด้วยความภาคภูมิใจ เธอมองดูด้านโน้นสิ แก้วใสหันไปมอง เขาเห็นชิ้นส่วนปะการังสีอมเล็กๆ และหินสีเขียวแปลกตาหลายชิ้น อ้อ นี่มันสวยมากเลย แก้วใสร้องออกมาด้วยความตื่นเต้น แต่ทำไมฉันไม่เห็นมันเมื่อวาน เพราะเธอมัวใจคิดถึงความเจ็บปวด จนลืมมองสิ่งดีๆ ที่ฉันพามา คลื่นน้ำใสๆอธิบายอย่างอ่อนโยน ทุกครั้งที่ฉันมา ฉันพาของสวยๆ มาฝากเธอเสมอ แก้วใสเริ่มเข้าใจแล้ว แล้วเรื่องที่เธอซัดทรายของฉันไปล่ะ ฉันไม่ได้เอาทรายไปทิ้ง คลื่นน้ำอธิบายด้วยเสียงนุ่มนวล ฉันแค่ขัดถูให้เธอเรียบเนียน เอาสิ่งสกปรกออกไป แล้วจัดเรียงทรายให้สวยงาม จริงด้วยแหละ แก้วใสพูดเสียงเบา เขาเริ่มสังเกตว่าตัวเองดูเรียบเนียนและสะอาดกว่าที่อื่น แล้วเรื่องที่ทำให้ฉันเปียกชื้นล่ะ น้ำทะเลช่วยให้เธอไม่แห้งกร้าน ถ้าไม่มีน้ำทรายจะแกร่งและแตกร้าว เธอจะไม่สวยแบบนี้หรอก ชายหาดแก้วใสเริ่มเห็นภาพที่แท้จริง เขาได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เขาคิดว่าไม่ดี กลับเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขา ขอโทษนะ คลื่นน้ำใสๆ แก้วใสพูดด้วยความเสียใจ ฉันไม่ได้เข้าใจความหมายที่แท้จริงของสิ่งที่เธอทำ คลื่นน้ำยิ้ม ไม่เป็นไรหรอกแก้วใส บางครั้งสิ่งดีๆ อาจจะมาในรูปแบบที่เราไม่เข้าใจในตอนแรก เหมือนเวลาคุณแม่บอกให้เรากินผักนั่นแหละ เราอาจจะไม่อยากกิน แต่ความจริงแล้วมันดีสำหรับเรา คลื่นน้ำใสๆยิ้ม เก่งมากแก้วใส เธอเข้าใจแล้ว วันวันผ่านไป ชายหาดแก้วใสกลายเป็นชายหาดที่สวยที่สุดในบริเวณนั้น เขามีเปลือกหอยสีสวย ปะการัง หินประกาย และดาวทะเลตกแต่งอยู่ทั่วตัว นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปที่นี่ทุกวัน ใสๆ แก้วใสพูดขึ้นวันหนึ่ง ขอบคุณที่สอนให้ฉันเข้าใจ ถ้าไม่มีเธอ ฉันคงยังคิดว่าความเจ็บปวดเป็นแค่เรื่องไม่ดี ฉันดีใจที่เธอเข้าใจ คลื่นน้ำพูดอย่างภาคภูมิใจ การมองโลกด้วยใจที่เปิดกว้างทำให้เราเห็นความงามที่ซ่อนอยู่ในทุกสิ่ง ตั้งแต่นั้นมา ชายหาดแก้วใส และคลื่นน้ำใส ๆ เป็นเพื่อนรักกันตลอดไป พวกเขาเต็มไปด้วยความสุขทุกวัน เพราะพวกเขาได้เรียนรู้ที่จะเข้าใจกันและกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งที่ดูเหมือนจะไม่ดีในสายตาของเรา อาจจะเป็นสิ่งดีที่แฝงตัวมาในรูปแบบอื่น เหมือนคำสอนในพระพุทธศาสนาที่บอกว่า ความทุกข์คือครูที่ดีที่สุด เพราะมันสอนให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้น การมีปัญญาในการมองสิ่งต่างๆ ด้วยใจที่เปิดกว้าง และเข้าใจ จะนำพาเราไปสู่ความสุขที่แท้จริงได้